ไปกันที่จังหวัดเจียงไฮ้ครับเปิ้นก็ได้มีการส่งแรงงานเมียนมานะครับปิกบ้านเกิดได้อย่างปลอดภัยผ่านการคัดกรองเจอโรคมาแล้วนะครับสำหรับที่จังหวัดเจียงไฮ้ครับ ที่บริเวณวัดพระธาตุดอยเวาตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเจียงไฮ้นายอุดมจันกิติปลัดฝ่ายปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันและความมั่นคงที่ทำการปกครองอำเภอแม่สายเป็นผู้ประสานควบคุมพอกอยรับผิดชอบในการส่งปิกเจ้าเมียนมาที่เดินทางตกค้างเพื่อเดินทางปีเข้าเมียนมาในระหว่างการเดินทางตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามีนาคมหลังจากมีการปิดจุดผ่านแดนถาวรและทางการไทยกักตัวสังเกตอาการของผู้คนเมื่อครบเจ็ดวันตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกโดยได้ประสานงานท้องถิ่น ที บี ซี ได้ประสานงานระหว่างต่างการตึงสองประเทศและก็ได้ข้อตกลงร่วมกันคือเปิดช่องทางผ่านเข้าออกพรมแดนที่จุดสะพานสองเป็นการชั่วคราวเฉพาะกิจหลังกักตัวสังเกตอาการครบเจ็ดวันแล้วโดยเป็นชาวเมียนมาจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนเป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเขตราชฉานและเดินทางเข้ามาเป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรมและก็ประมงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพมหานครจังหวัดชลบุรีสมุทรสงครามและก็จังหวัดอื่นๆในเขตนิคมอุตสาหกรรมครับ
ทั้งนี้นะเจ้าทางการเมียนมาก็ได้กวดเอกสารการเดินทางกวดตาลงฮับนะเจ้าแล้วก็มีหนังสืออนุญาตทำงานพร้อมคัดกรองสุขภาพของแรงงานพร้อมครอบครัวกู้คนก่อนที่จะฮับไปควบคุมสังเกตอาการตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกต่อไป สิบสี่ วันด้วยกันนะเจ้าตีบริเวณสถานที่กักตัวใกล้ชายแดนก่อนจะปล่อยตัวก่อนถ้ามามีอาการผิดปกติก็ว่ามีไข้สูงคือเดินทางปิกภูมิลำเนาของแต่ละคนต่อไปนะเจ้าพม่าเองเปิ้นก็มีวิธีการในการที่จะกวดคัดก่อนนะเจ้าปัจจุบันนับได้นับส่งตัวปิกไปนะเจ้า
ครับ